ที่สำคัญได้เป็นสีขาวสียอดนิยมนะคะท่านผู้ชมเป็นสีที่หายากนะคะกับ Honda Jazz นะคะนานๆทีจะมีเข้ามานะคะท่านผู้ชมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเป็นรุ่นตัว V เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด สภาพนางฟ้านะคะคันนี้อ่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะย้ำอีกทีนึงนะคะสามารถโทรหาหญิงได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะคะวันนี้หญิงมีรถเข้าใหม่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดูเป็นรถ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของรอบคันกันก่อนนะคะด้านหน้าของตัวรถคันนี้เป็นสภาพนางฟ้าและที่สำคัญได้เป็นสีขาวสียอดนิยมนะคะท่านผู้ชมเป็นสีที่หายากนะคะกับ Honda Jazz นะคะนานๆทีจะมีเข้ามานะคะท่านผู้ชมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเป็นรุ่นตัว V เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด สภาพนางฟ้านะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของรอบคันกันก่อนค่ะ ขยับมาดูในส่วนของหน้ายางกันเลยนะคะหน้ายาง สองศูนย์ห้า ทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะคันนี้เป็นยางใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบ ยางใหม่พร้อมใช้งานสี่เส้นเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะถัดมานะคะมาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะกระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะเป็นสีขาวสียอดนิยมนะคะไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะตรงนี้ ด้านซ้ายด้านขวานั่นเองค่ะถัดมานะคะมาดูในส่วนของรอบคันกันเลยค่ะคันนี้มีสเกิร์ตให้ด้านข้างและก็รอบคันเลยทีเดียวค่ะมีสเกิร์ตให้รอบคันเป็นสีขาวสียอดนิยมนานๆทีจะมีเข้ามาเป็นสภาพนางฟ้าราคาสุดคุ้มอีกเช่นเคยนะคะ ถัดมาค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะ Honda Jazz นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง i VTEC นะคะท่านผู้ชม หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่อง i VTEC และที่สำคัญมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ มีกล้องและยังไม่พอนะคะมีให้กับสองจุดด้านหลังเลยทีเดียวค่ะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับ Honda Jazz คันนี้แน่นอนค่ะหญิงเอามารีวิวคันนี้เป็นสภาพแบบรถเข้าใหม่นะคะท่านผู้ชม สภาพแบบให้เห็นเห็นเลยนะคะว่านำมาให้กับท่านผู้ชมดูเห็นเห็นเลยว่ารถเราเพิ่งเข้าใหม่และยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างนะคะสภาพแบบพร้อมใช้งานแล้วค่ะ อ่ะคันนี้นะคะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูเช่นกันค่ะสามารถพับเบาะได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม อ่า ภายในของเขาจะดูกว้างนะคะ สามารถเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ เกิดว่าท่านใดมีสัมภาระมากมายนะคะ ก็สามารถพับเบาะแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในด้านหลังของเขาก็มีแม่แรงและก็ยางอะไหล่อยู่ครบเช่นกันค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อีกทีนึงนะคะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่สภาพนะคะ อันนี้ให้เห็นเห็นเลยนะคะว่ายังไม่ได้ล้างและยังไม่ได้เก็บงานนะคะ สภาพพร้อมใช้งานแล้วค่ะ หญิงก็เลยขออนุญาตมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ เป็นรถเข้าใหม่จริงๆค่ะคันนี้ อ่าเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ค่ะห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขานะคะ ก็ดูกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ นั่งนะคะก็สะดวกสบายกับผู้โดยสารด้านหลังที่เวลาเรานั่งนะคะขับขี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ชัดๆเลยว่าสภาพแบบยังไม่ได้ล้างนะคะท่านผู้ชมหญิงขออนุญาตนั่งให้ดูก่อนเนาะว่าคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าของเขาก็นั่งนิ่มนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะเบาะผ้าของเขาไม่อมความร้อนด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวหญิงนั่งให้ดูนะคะ ภายในของเขาก็จะดูกว้างเลยทีเดียวค่ะ เฮดรูมก็ดูเหลือๆเลยนะ เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขยับมาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันเช่นกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทให้ดูนะคะคันนี้ เป็นเครื่อง i วี เทค นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆค่ะท่านผู้ชม คันนี้ปี สองพันแปด เรามาดู เลขไมล์กันเลยค่ะ ไฮไลท์คันนี้นะคะ ปี สองพันแปด สภาพเป็นเห็นสภาพนางฟ้านะคะ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆค่ะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเป็นไมล์แท้ๆนะคะท่านผู้ชม เป็นรถมือเดียวที่เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากนะคะ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลนะคะท่านผู้ชม เฉลี่ยแล้วก็ตกปีแค่ไม่กี่กิโลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมถือว่าไมล์น้อยนะคะรถปี สองพันแปด นะคะท่านผู้ชมการันตีได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะอ่ะ มาดูในส่วนของออปชันของเขานะคะแอร์เย็นปกตินะคะ ก็สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เช่นกันนะคะคันนี้แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เช่นกันค่ะแอร์เย็นปกติฟังเพลงเพลงเพราะนะคะท่านผู้ชมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายเคลื่อนตัวง่ายนะคะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะคันนี้สภาพห้องเครื่องยังเดิมๆนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะคันนี้หญิงยังไม่ได้ล้างเลยค่ะการันตีได้เลยนะคะว่าสภาพนางฟ้ารถปี สองพันแปด นะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะรถของเราการันตีได้เลยนะคะว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ ราคาค่าตัวคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นอีกเช่นเคยค่ะในราคาค่าตัวคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะย้ำอีกทีนึงนะคะสามารถโทรหาหญิงได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ